ท่านผู้ชม เขาเจ้าสิแนะนำเนาะ แม่นอาหารกลางวันเพิ่นแจกให้เนาะ อยู่ที่ในรถเนาะ ในรถทัวร์หั้นนะ มีข้าวสวย แล้วก็ไข่เคิ่งหน่วย แล้วก็หมู บ่แม่นหมูก็ไก่นี่แหละเนาะ แล้วก็มีหยังแด่ ก็มีน้ำมะลิ 100% น้ำหมากเกี้ยง แล้วก็ของหวานเป็นหยัง กล้วยบานาน่าบ่ แล้วก็เบนโตไก่เกยบ่ หยังนี่แหละเด้อท่านผู้ชม ได้เบิ่งนำกันนี่แหละ การเฮามาเดินทางด้วยทัวร์เนาะ นครไซแอร์เนาะ มันก็มีอันที่ว่าโปรโมชั่นให้ หรือว่าสวัสดิการให้อาหารคาบสวยอันเนาะ กับคาบเช้าหั้นนะ คาบเช้าแม่นของว่างเนาะ คาบสวยนี้เนาะ ก็พอดีเหมาะสมแล้ว เฮาก็เดินทางบ่จำเป็นต้องไปกินหลายเนาะ นี่ โชคดี โชคดี